วิธีทำน้ำกระชายดื่มเอง ก่อนจะดื่มใส่รสชาติได้ตามชอบ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง papeega Channel ค่ะ วันนี้ปามีวิธีการทำน้ำกระชายสูตรนี้ดื่มเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ วิธีการทำแล้วก็วิธีการทานก็ง่ายๆเลยค่ะ ไปดูกันเลยว่าทำยังไง นี่ค่ะ น้ำหนักกระชายนะคะ 500 กรัมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระชายที่เขาตัดรากออกแล้วอะค่ะ หาซื้อได้แบบนี้นะคะ ก็จะใช้แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ปาก็จะนำกระชายนะคะ มาล้างน้ำสะอาดก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าได้กระชายแบบที่มันมีรากมีเง่ามานะคะ ก็ล้างทำความสะอาดมันก่อนให้ดีก่อนนะคะ อันนี้ปาก็จะล้างทำความสะอาดเพิ่มเติมค่ะ กระชายนี่ต้องล้างหลายๆน้ำเลยนะคะ นี่เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยค่ะ น้ำนี่ คือมีแต่ดินนะคะ เวลาล้างกระชายค่ะปาก็จะล้างเสร็จแล้วในหนึ่งน้ำนะคะ จะใช้มือโกยขึ้นมาค่ะ ไม่เทผ่านตะกร้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้ตัวดินเนี่ยมันก็จะติด ลงไปอีกอะค่ะ แล้วก็จะล้างแล้วก็โกยขึ้นมาใส่ตะกร้าแบบนี้ ปาจะล้างจนกว่าน้ำมันจะใสอะนะคะ ล้างจนสะอาดแล้วค่ะ ก็นำขึ้นตะกร้านะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำสักหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้กระชายที่สะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ให้เตรียมน้ำสะอาดนะคะ 1 ลิตรค่ะ อัตราส่วนของปลานะคะ เป็นสูตรเข้มข้นก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ กระชายสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ ปาก็จะ นำไปปั่นค่ะ แต่ก่อนปั่นเพื่อนๆก็นำเอามาตัดก่อนนะคะ ให้มันเป็นท่อนๆเล็กๆค่ะ เวลาปั่นจะได้ปั่นง่ายนะคะ นี่ค่ะ หลังจากหั่นเป็นท่อนๆเสร็จแล้วค่ะ ก็นำใส่โถปั่นไว้เลยนะคะ กระชาย 500 กรัมปาจะแบ่งปั่นเป็น2รอบค่ะ ก็จะใส่ กระชายครึ่งนึงก่อนนะคะ แล้วก็ น้ำสะอาด อีกครึ่งลิตรค่ะ ก็จะแบ่งปั่นประมาณนี้นะคะ ใส่กระชายไปแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำค่ะ ก็จะแบ่งปั่นอย่างละครึ่งนะคะ แล้วก็นำเอามาปั่นได้เลยนะคะ นี่นะคะ ปั่นเสร็จมาแล้วนะกลิ่นก็จะหอมๆหน่อยค่ะ ปั่นให้ละเอียดอย่างนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมากรองค่ะ ใช้เป็นผ้าขาวบางก็ได้นะคะ กรองน้ำกระชายเสร็จแล้วนะคะ ป้าก็จะ หาเหยือกใส่ก่อนค่ะ แล้วก็จะกรอกใส่ขวดนะคะ นำเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ป้าก็จะเก็บใส่ขวดแล้วก็นำเข้าตู้เย็นนะคะ ให้ความเย็นถึงค่ะ แล้วก็เวลาทานเนี่ยป้าก็จะนำมา รินใส่แก้วค่ะ แล้วก็ผสมน้ำผึ้ง น้ำมะนาวนะคะ ปรุงรสชาติได้ตามชอบเลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ วิธีการทำน้ำกระชาย สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเข้มข้นนะคะ อย่าลืมลองไปทำทานกันดูค่ะ ในน้ำกระชายนะคะ ก็จะมีสรรพคุณเยอะเลยค่ะ เพื่อนๆก็ search หาข้อมูลได้ตามอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะป้าก็จะดื่มน้ำกระชายเนี่ยวันละ1แก้วนะคะ ยิ่งในช่วงนี้นะคะป้าก็จะดื่มน้ำกระชายวันละ1แก้วค่ะ ใน1แก้วเนี่ยป้าก็จะใส่น้ำผึ้ง2ช้อนชา น้ำมะนาว1ซี่ค่ะ เท่านี้เองนะคะ ที่ไม่ปรุงรสชาติลงไปเลยเนี่ยก็เพราะว่าที่บ้านเนี่ยทานไม่เหมือนกันค่ะ บางคนทานหวานมาก บางคนทานหวานน้อยนะคะปาก็เลยทำน้ำกระชายสูตรนี้ขึ้นมาค่ะ ใครอยากจะดื่มนะคะ ก็ปรุงรสชาติได้ตามชอบเลยค่ะ วันนี้ปาก็ขอฝากวิธีการทำน้ำกระชายไว้เท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจแล้วก็ชอบคลิปนี้ปาฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง papeega Channel ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ